น็อกสาม เนี่ยบอท
ที่เนี้ยตัวท้าย
เฮ้ย หมด ลงหนึ่ง สามตัวเลย
โอ้โห
ลงหนึ่ง สวย
ฮ่าอยากมี UC ไปสุ่มชุดสวยๆบ้างจัง
ฮั่นแน่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile ใช่ไหมล่ะ นี่เลยต้องร้าน RICHMAN SHOP เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%และเปิดตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ RICHMAN SHOP นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือว่าจะสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลย ขั้นตอนการเติมง่ายๆเลย อันดับแรกเพียงเลือกแพ็คและราคาที่เราต้องการ อันดับที่ 2 โอนเงินแล้วรอเลขคิว อันดับที่ 3 รับ UC แล้วไปสุ่มชุดกัน และทางร้าน RICHMAN SHOP นะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นด้วยนะครับ และยังมีผู้ติดตามมากถึง 190,000 คนเลยนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่เพจ RICHMAN SHOP นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ RICHMAN SHOP ด้วยนะครับ ไม่จะหาไม่เจอนะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ Let's go.
มี
มีตี้หนึ่งพี่
ใช่ มันลงไม่ทันนะเนี่ย ลงช้ามากเลยตีนั้นนะ พี่ว่ามันต้องแยกว่ะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดเลย สูงมากนะ แต่ถ้าไม่มีความแม่นยำนี่คือกระสุนหายอย่างเร็วอะ กระสุนแบบหายเกลี้ยงหายเกลี้ยงอะ เฮ้ย เสียงด้านบนปะ น้องหนึ่ง คูเป้ด้านล่าง
โอ้โห มาแล้ว
สองตัวนะ น็อกสาม เหลืออีกตัวนึง อันนี้บอท เพื่อนมันไปช่วยตรงนี้แล้วพี่ว่า
Marked a location.
ยังไม่เห็น
มีเพื่อนมาช่วย
ใช่ไม่มีเพื่อนมาช่วย
มีแค่สามตัวเอง
เราฟาร์มเสร็จเรารีบไปดีกว่า ตี้ใหม่ไม่รู้อยู่ไหนด้วย หาไม่เจอ ใช่มันที่มากัน
อืมคุณตี้
ใช่
แจม
น็อก สวย น็อกสองเหรอ
ไอพี่อุ้ยหลัง
เฮ้ยมีรถมาหลัง มาคนละน็อกใช่ไหม ต่อไปเมื่อกี้คนละน็อกกับพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ชนนะนะ นั่นในบ้าน
เขาออกไปข้างนอกแล้วพี่
ตายหมด ตายหรือว่าซ้ำ
ตายหมดพี่โดนเนตน่าจะโดนเนตหมดเลย
โอเค เฮ้ยอู้โดนหัว น็อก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  ไปขึ้นรถขึ้นรถชาร์จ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 พ่อหนุ่ม พี่ไม่ได้ปั๊มยาด้วยวะ พี่ปั๊มยานะ ต่อไปต้องโคไปพี่อุ้ย ใครยิงวะ ใช่พี่แล้วเรามีงบใช่ครับเราเคาะมันทุบเกือบแตกใช่
พี่ หลัง
Watch out!
ตัวไหน
airdrop
เล่นมันเลย
สามตัวเลย
ร่วงหนึ่ง หลังมันเข้าบ้านไปแล้วนะ หลังเอารถมาชาร์จหลังรถมาชาร์จ
หลังมาทิ่มเรา
ใช่ มันมีเพื่อนโคบให้มันตัวหนึ่ง สามตัวเลย
โอ้โห
โน้หนึ่ง สวยซ้ำไปเลย ตัวโคบไม่ค่อยแน่ตัวโคบไม่ค่อยแม่นเลย สวย ตัวโคบตัวเดียว หาตัวโคบไม่เจอนะ
ตกครบอยู่อันนี้พี่บ้านเทพบ้านอิฐอ่ะ
ดูเห็นแล้ว <laughs> พี่เห็นแล้วบ้านอีกแต่พี่ไม่รู้อยู่ไหนไงพี่ก็เห็นพ่อหนุ่ม
นี่ตรงนี้
พี่เห็นละใช่
Marked a location.
โดน
เจ็บมากเจ็บมาก พี่ก็เห็นแล้วมันอยู่บ้านอิฐอะสไปซ์แต่ว่าพี่ไม่รู้มันอยู่ไหนเข้าใจปะ
<laughs> หลังก็ยิงแจมมาจังอะ
ปิดปะล่ะปิดบ้านเทพหมดปะล่ะไม่ไหววะพี่ว่าวงไม่น่าได้สไปซ์ล็อกบ้านเทพพี่เอารถออกเถอะ
ได้พี่
ล็อกนะ
ล็อก
ล็อกอีกแล้วไม่ค่อยเชื่อใจเลยเวลาล็อกเนี่ย
<laughs>
เนินหน้าเนี่ยเราแปะได้
Marked a location.
แต่ถ้ามันมีคนดิ มันจะเข้าตึกไง น็อกหนึ่ง สวย อ๋อโดนลาดเหรอโหสไปมีสโมกปะต้องสโมกหน้าวะเราต้องไปด้านหน้าเนี่ยต้องไปเอาตรงเนี้ย
Marked a location.
โหเนตมา พี่ดันนะ สวย ก็หน้ามาละ พี่อยู่ในสโมกดึงยาก่อนเหลือ6ตัว โคตรจะเยอะ ด้านหลังเคลียร์ปะ
หลังมีตัวเดียวพี่ หลังมีตัวเดียว
หลังโคตรจี๊ดอะ ไม่มีสโมกเลย พี่จะไปหน้ารัดเชยพี่หน่อยดิ
ใช่พี่
รัดเชยพี่หน่อยพี่จะไปหน้านะรัดเชยนะเห็นใครโผล่มายิงไงนะ เนินหน้าปะเนี่ย ตรงนี้เราอยู่ได้
ที่หนูมาร์กอะมีคน
คนมันเหลือเยอะนะมันเหลือตั้ง5คนเลยไปอยู่ไหนกันหมด สวย ไม่ถึงแฮะไกลเกินไปว่ะทุกคนไอ้ตัวนั้นนะ ทำไมไม่เจอคนไทยเลยผมดูชื่อนานแล้วไม่รู้โอ้ยหลังมา สวย ตรงนี้ดึงได้ตรงนี้ดึงได้ดึงได้ ทันแหละวงช้าอยู่ ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวพี่คานเข้าเดี๋ยวพี่คานเข้า เนี่ยด้านล่างด้านล่างด้านล่างตรงนี้ดึงได้ตรงนี้ดึงได้ ตรงนี้ตรงนี้ดึงได้ ดึงเลยดึงเลยดึงเลยพ่อหนุ่มดึงเลย มันบวกกันอยู่บวกกันอยู่
คาร์ตี้คาร์ตี้
เหลือ3ตัว เฮ้ย ปั๊มยาไม่ติด
เขาขึ้นบนไปแล้วพี่
เหรอ
ใช่
วงขึ้นบนนะเนาะ
ขึ้นมาเนี่ย
เอาไงอะวงขึ้นบนเงี้ยอย่าลืมฝากกดติดตามเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนเฮ้ย มีสโมกเหรอ
มีแต่เนตกับไฟ โอ้โหมันจะกดเราไหมเนี่ย
กดดิ
มีขวาด้วย
โลหนึ่ง เอดับด้วย บนเดทมาเราจบเลย ลงหนึ่งลงสองเหลือบนตัวเดียว สวย วู้ ตานี้ปิดไปที่16 คิวนะครับทุกคนโอ้โห สวย ดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยมันไม่คมอ่ะมันแยกกันไว้ทุกคนดีมันเล่นแยกกันไม่งั้นนี่แตกแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย